สวัสดีครับพี่น้อง กรองอากาศของ Honda Civic เนาะครับ FD มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเฮ็ดเอาซื้อมาเฮ็ดเอาราคาบ่กี่บาทหรอกครับ มา ถอดให้พี่น้องเบิ่งหน่อยครับ
ครับพี่น้องเบิ่งเด้อมันสิมีล็อกเนี่ยครับมีคลิปล็อกนะครับหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวครับ
ครับมีมีตัวใดเนี่ยครับ ครับ สามสี่ครับ
พี่น้องก็กดออกเลยครับพี่น้องกดออกเลยครับง่ายครับ นะครับ ครับเป็นอย่างดีก็ถอดสายนี้น้ำครับ
ครับ
สาย แอร์โฟ
แอร์โฟครับ
นะครับดึงออกครับ
โอ้โหดำนะวะพี่น้องนี่
นี่ครับดำครับผม ดำครับผม
โอ้โห
นี่ครับสภาพบ่ได้เปลี่ยน
สภาพไปไปเทียบใส่ของใหม่เบิ่ง
ตัวนี้ แปดหมื่นโลครับตัวนี้
แปดหมื่นบ่ครับนี่
ครับผมประมาณนี้ครับแปดหมื่น
เอาครับไปเบิ่ง
นะครับ ครับของใหม่ครับของใหม่
อันนี้ของใหม่เด้ครับพี่น้องนี่สั่งออนไลน์มาครับพี่น้อง
ครับผมนะครับ
ครับ
ฮอนด้า
นะครับอืม
ผม ชัดเจนนะครับ ของของใหม่เบิกศูนย์ครับพี่น้อง
โอ้นี่ทิมบ่มีราคาเลยวะ
โอ้ให้อย่างดีครับพี่น้องเด้อ
โอ้ซีนอย่างดีเด้พี่น้อง
ครับ แตกต่างกันหลายครับพี่น้องเบิ้งสีครับเบิ้งสี
สีเด้อครับพี่น้อง
เอานี่ครับ
นี่ครับเทียบกันเลยครับ
ครับผม อาทิตย์
พวก
ครับ
นี่ครับเทียบเบิ้งครับพี่น้องโอ้พี่น้องเบิ้งสีใส่กันเลยครับ
นะครับเทียบกันเบิ้งครับ ครับเบิ้งสีแล้วครับ
ครับนี่ครับ
โอ้กีฬาแห้งก็เก่าครับ
ไป
ไปมาเบิ้งการใส่ครับพี่น้อง
ใส่พี่น้องเบิ้งไป
ใส่ ครับไล่เก่านะครับไล่เก่าไม่ต้องย่านว่ามันผิดครับมันมีบล็อกของมันครับพี่น้อง
วาง ครับ
ได้ใส่ได้ฟังเดียวทางเดียว ครับกดลงไปเลยนะครับของไม้มันสิ ผิดจักหน่อยครับนะครับ ลงไป ครับให้มันเสมอนะครับ ครับ ลงแล้วครับ ครับผม ครับประมาณนี้ครับผม
อืม
เพื่อนนี่ไม่ยังติดฝานะครับเก็บ
ปิด งาน
เก็บงานเก็บงาน ครับเสียบ ปั๊บ กดล็อกเลยครับ ตัวเก่านี่ครับ โอ้ของไม้สีแหนนอยู่ได้พี่น้อง ฟิตนะครับ ครับ ครับง่ายๆครับแล้วละครับ
เสร็จแล้ว ซ้ำนี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับผมเปลี่ยน
สมัครเฮ็ดเองได้
ครับเปลี่ยนกรองอากาศของ Honda Civic ครับ Civic FD นะครับ นี่ครับง่ายๆพี่น้องครับติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องเพื่อที่จะเป็น กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม